บริเวณเขาเยอะมากค่ะแล้วแบบ บรรยากาศดีมากๆค่ะบอกตรง
ทางนู้นไลฟ์สดด้วยก็ได้
แอดมินชอบมากชอบต้นไม้
ได้ครับได้ครับแล้วทีนี้ผมสอบถามหน่อยคนนอกหา
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พาไปดูนะนี่ ดูแบบดูอันนี้เขาประติมากรรมของที่นี่เขา จะมีเป็นแบบ
คืนนี้ไม่
บริเวณ
จะให้คนนอกเข้าไปฟังไม่ให้คนนอกเข้าไปฟังก็ได้
สถานที่เขานะคะมี adventure นิดๆ มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก
แต่โทรศัพท์แฟนพูดตัวนั้นเป็นตัวหนังสือเลย ทำงานไม่มัน มีแต่มัน
อ๋อ อยากเห็นหน้าแอดมินอย่าไปเห็นเลยค่ะเดี๋ยวตกใจนะคะกลัว เนี่ยหน้าแอดมินเหมือนตัวนี้เลย
เขาอ่ะนี่เป็นแฟนจริงนะแต่มัน
สวัสดีค่ะพี่ศรี
พูดแบบเมื่อกี้ก็จบไปตรงนี้เองแบบ มันรู้อยู่
พามาดูนะคะพามาดูบรรยากาศก่อนนะคะแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเข้าไป ดูอาจารย์กัน แป๊บเดียวเองค่ะอยากให้เห็นบรรยากาศที่อาจารย์ มาแสดงธรรมที่นี่นะคะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก เหมาะกับการแสดงธรรมมากค่ะเพราะว่าไม่ร้อนเลย
ให้ผมกดรับเพื่อนก่อนนะครับค่อยพิมพ์ข้อความเพราะว่า
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวดูสิ ตอนนี้ แอดมินหมีกำลังรับงานให้อาจารย์อยู่ค่ะ กำลังนั่งทำงานรับงานให้อาจารย์อยู่ค่ะ ข้างในเขาทำเสียงดัง ว่าไงคะ
เวอร์รางน้ำ
ว่าไงคะแอดมินหมี สัมภาษณ์หน่อยค่ะงานเยอะไหมคะ
เยอะครับ
ตอนนี้กำลังรับงานให้อาจารย์
ถึงยันบวชแล้วจ้า ต่อไปจะเลิกรับคิวแล้วจ้าเพราะมันเต็ม
มันเต็ม
เต็มไปถึงนู่นอ่ะกรกฎา
ฟังนะคะคิวอาจารย์เต็มนะคะถึงกรกฎานะคะเดี๋ยวต้องหาเวลาให้อาจารย์พักบ้างละ น้องบีมาหัว
ให้วันหยุดเมื่อคืนให้ วันหยุดอาจารย์แล้วจ้า ให้วันหยุดบอกว่า
กี่ชั่วโมง
อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวันอาจารย์ไม่รับจ้าอาจารย์จะรับออกทุกวันจ้าอาจารย์ชอบจ้า
ไม่รับ
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ
อันนี้แอดมินดูคิวให้แล้วนะ
อันนี้อุตส่าห์แบบว่า
คิวหยุด
อุตส่าห์แอบแล้วนะ แอบแบบว่าไม่บอกแล้วนะ
แต่อาจารย์บอกว่าไม่ฉันยังมีแรงอยู่ฉันจะทำ ก็ต้องตามใจ
ช่วงนี้กำลังมีแรงมีนี่เนาะก็ต้องไอ้นี่
ใช่ ใช่ ช่วงนี้
ก่อนที่มันจะเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อย
ใช่ค่ะตอนนี้อาจารย์แบบ พยายามแบบว่าแสดงธรรมตลอดเวลาเพราะว่าอาจารย์มองว่า
ๆกำลังมีกำลังกำลังมีกำลัง
เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าอาจารย์ก็ต้องไปบวชแล้วใช่ไหมคะก็จะไม่มีโอกาสอย่างน้อย5 ปีเลยนะคะทุกคน ที่จะออกมาแสดงธรรมหรือพูดธรรมได้แบบนี้ เพราะว่ามัน
พี่ได้เริ่มกี่โมงเนี่ยพี่เริ่มไหนเนี่ย
ไม่สามารถออกมาได้นะคะ เป็นกฎข้อวัดปฏิบัติของพระป่าวัดป่านะคะก็คือต้องอยู่วัด อย่างน้อย5 ปีนะคะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อนุญาตก่อน ถึงจะออกมาแสดงธรรมได้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็รีบเร่งนะคะรีบเร่งรีบขนขวายกันนะคะในการเพียรปฏิบัติกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปบวชแล้วทีเนี้ย เราก็จะเหลือแต่คลิป ที่อาจารย์พูดทำไว้ นะคะดูให้ดูบรรยากาศไปก่อน อาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอาจารย์แบบ มีเมตตามากเลยนะคะมีเมตตากับพวกเราทุกคนนะคะไม่ยอมพักเลยอะค่ะท่านบอกว่าเวลาน้อย ในการที่จะแบบมาบอกมาสอนทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวปีหน้าไปบวชแล้ว มาดูอาจารย์ต่อดีกว่าอ๋อแต่อาจารย์ยังคุยอยู่เนาะ เดี๋ยวพามาดูไปบรรยากาศโดยรอบมีสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคน ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ พามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่าเอา <laughs> แอบมาดูเด็กๆเล่นน้ำแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน แอบมาดูเล่นน้ำค่ะนี่มีมุมกระโดดน้ำสำหรับเด็กๆด้วยนะคะเนี่ยใครพาเด็กๆมานี่ก็คือไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ มีจุดกระโดดน้ำเล่นด้วยค่ะ <laughs> ไม่ต้องกังวลแล้วทีนี้ เด็กๆมานี่สบายเลย เห็นอาจารย์อะไรนะด่าแอดมินเหรอคะ <laughs> โดนทุกคนค่ะแอดมินโดนทุกคน นะคะดูบรรยากาศ เดี๋ยวรอบไปก่อนเนาะ อยากให้เห็นนะอยากให้เห็นเพราะว่าประทับใจที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นถ้าคนไหนไม่ได้มาก็อยากจะให้เห็นด้วยว่าบรรยากาศเขาดีจริงๆเหมาะกับการ นั่งฟังธรรม ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย สถานที่ใช่ไหมคะก็คือบ้าน สวนธรรมปะ บ้านสวนธรรมนะคะ search ได้เลยนะคะใน Google Map นะคะ Google น่ะขึ้นเลยค่ะอยู่รังสิตคลอง6ค่ะ ไม่ใช่สวนแสงธรรมนะบ้านสวนธรรม บ้านสวนธรรม นะคะอาจารย์ น่าจะไอ้นี่เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับค่อยๆเดินครับ
เข้าไปดูอาจารย์กันดีกว่า แอบดูอาจารย์กันดีกว่า
เข้าเลยครับเข้าเลย
ตึ๊ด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 เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ออนไลน์เหรอ
ออนไลน์โอน
ไปดูอาจารย์กันดีกว่า
เอากระเป๋าให้ก่อน
ห้องน้ำอาจารย์ก็เข้าในนี้ได้เลยนะครับ
ร้อนมาก
ตอนไหน
ไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอมาให้ครบก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ขาตั้งกล้องอ่ะ ใช่
อ๋อ
ขาตั้งกล้อง
ตอนนี้ทยอยมาแล้วค่ะอาจารย์
อินเทอร์เน็ตอาจารย์อินเทอร์เน็ตมันมีที่อยู่ในรถตัวนี้นะครับ
มีไหม
มีครับแต่ว่ามันใส่ซิมครับมันต้อง
เออใส่ซิมก็ได้
เดี๋ยวผมดูมาให้แล้วกัน
อันนี้แอดมินพี่กัน
อยากได้แบบยังไงสุด
แอดมินพี่กัน
มัน
ฉายาแม่นมนะคะแม่นมของอาจารย์
จะต่างกันกับที่ใช้มือถือ เพราะมันก็ใช้ซิมเหมือนกัน
แต่อันนี้มันเป็นตัวกระจายที่เสียบในรถเลยครับกระจาย Wi-Fi แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล
ถ้าตรงไหนไม่มีสัญญาณผมก็ตรงนี้เอา
เอาตรงนี้ เอาตรงนี้
อาจารย์ทำอะไรเอ่ย
ตรงไหนครับ
อ๋ออาจารย์จะไลฟ์ใช่ปะ
เอาได้
อาจารย์ไลฟ์ใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ไร
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
hotspot กับมือถืออันไหนมันจะแรงกว่ากัน
ท็อปดารา
มันเหมือนไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวกระจาย
อ๋อมาสัมภาษณ์อีกเหรอ อ๋อโอเค
ของเน็ตตัวนี้เลย
มาอีกรายการนึง
ที่ไว้ในรถเลย
ไม่
ห้องน้ำมีห้องเดียวเหรอ
คือสัญญาณมันก็คืออยู่ในรถอ่ะ
อะไรนะ
ออนไลน์
เข้าได้แล้วเหรอ
ไม
ออนไลน์อ๋อเขาจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ออนไลน์ใช่
่
ความต่างของมันคือ
ไหมอ๋อโอเค เข้าไปเลยค่ะอาจารย์
ถ้าเป็นโมเด็มแบบนั้นมันต้องใส่ซิมถูกไหม
อ่า ใช่
แล้วมันจะต่างอะไรกับโทรศัพท์ที่ใส่ซิม
เดี๋ยวจะมีรายการ
อ๋อสัญญาณ
ม
ล็อกได้ไหมครับอาจารย์
ได้
าขออัดรายการด้วยกันเอ้ยเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวต้องไป เพราะว่ามันก็มันขาดจริงๆนะสัญญาณ
เป็นออนไลน์เหรอ ออนไลน์เหรอมี ออนไลน์
ใช่
ไลฟ์อ่ะ
รายการท็อปดารา
คราวนี้ต้องเช็คดูว่าโมเด็มที่ใส่ซิมกับ
จะเป็นออนไลน์ค่ะเขาขอ
อือฮึ
โทรศัพท์ที่ใส่ซิมมันต่างกันยังไง
สัมภาษณ์อาจารย์
อ่าฮะได้
ถ้ามันต่างกว่ามันดีกว่าก็ใช้แบบ
เดี๋ยวผมไปหาข้อมูล
บรรยายกี่โมงเหรอคะโดยประมาณก็ 4 โมงเย็นแต่ว่า
ลองหาดูในนี้พี่มันมีในรถ ผมก็ไม่เคยใช้
พอดีว่าตอนนี้มี
เขาก็ใช้โมเด็ม
แต่เห็น
รายการ
นั่นแหละโมเด็มนั่นแหละเสียบไฟในรถ
ท่านเข้ามาค่ะอาจารย์ก็เลยจะ
อ๋อ
ให้โอกาสตรงนี้ก่อนแล้วส่วน
ใช้เป็นโมเด็มหรือว่าเป็น hotspot เล็กๆเสียบในรถเพราะโดยรถโดยทั่วไปในรถมันไม่มีอยู่
ที่ นี่ก็จะต้องรันเวลาออกไปไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
อ่าใช่ ใช่มันเป็นโมเด็ม
ถ้าเปรียบง่ายๆคือเอาโทรศัพท์ไปแปะไว้ที่รถแล้วก็ใส่ซิมแล้วเปิดสัญญาณ
ทุกคนยังมาไม่พร้อมเพรียงกัน <laughs> ทยอยกันมาอยู่อะค่ะ
เออ
hotspot
อืม
ผมถึงได้ถามว่าโมเด็มกับโทรศัพท์ถ้ามันใส่ซิมทั้งคู่แล้วมันดึงสัญญาณทั้งคู่
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 942 คนนะคะ
มันมีค่าเท่ากันไง
มันจะต่างกันยังไง
แต่คราวนี้ต้องดูว่าไอ้ตัวที่ดึงสัญญาณเนี่ยของระหว่างโทรศัพท์กับโมเด็มอันไหนมันดึงได้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามา
ครับ
ถ้ามันดีกว่า
ติดตามดูอาจารย์ที่นี่กัน
อืม
โทรศัพท์
นะคะ
ก็ใช้ได้
ที่บ้านสวน
แต่ถ้ามันเบเบเหมือนกัน
เดี๋ยวผมไปหาเหตุผล
ธรรมค่ะ
มันก็ไม่จำเป็น
อยู่ที่รังสิตคลอง6นะคะ
ว่ามันเหตุผลมันดีกว่ายังไง
มันต้องมาเช็คความแตกต่าง
ท่านใดอยู่แถวนี้นะแวะมาได้เลยอาจารย์ยังไม่ได้บรรยายธรรมนะคะ
เพราะว่าถ้าให้ผมรู้สึกก็คือแบบต้องต่างกัน เพราะว่าถ้าเราใช้ 5G โทรศัพท์มือถือมันก็แรงแล้ว
และวันนี้บรรยายธรรม
ครับ
ยาวยาวมาก2 ชั่วโมงเลย
ใช่ไหมโทรศัพท์อาจารย์ใช้ 5G มัน
ก็แรงแล้วถ้า 5G
อืม
รับรอง
ยังล่ม
ของอาจารย์เท่าไหร่ 15 เมก
มาทันแน่นอนค่ะถ้าใครจะมาตอนนี้
แต่มันมีการเคลื่อนที่ไงเพราะฉะนั้นความแตกต่าง
มันก็ไม่
มันจะไม่มากสำหรับโมเด็มกับโทรศัพท์มันจะคล้ายๆกัน
ได้ได้เดี๋ยวผมลองไปดู
ต้องเช็คเรื่องนี้
ครับ
จะได้ไม่เสียเปล่า
อาจารย์ก็เลยไม่ได้บอกว่าวันนี้จะมานี่ไม่ได้บอกที่ไหนเลย
ว่า
ไม่ได้บอกในไลฟ์สดด้วย
อืม
ใช่เรื่องคืออาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดบอกใครเลย
ใช่ไม่ได้บอก
เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะไม่รู้เลย
ใช่ตั้งแต่เช้าอ่ะ ใช่
ใช่ไม่รู้ว่ามีที่นี่
ใช่
ใช่ค่ะ
จะมีแค่คนกระจุกหนึ่งที่อยู่ในไลน์เท่านั้นเอง
ใช่
ในเพจก็ไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้ประชาสัมพัน
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ด้วยนะใน
ในเพจก็ไม่ได้บอก
เออ
ไลน์
ไม่ในเพจบอกไหมอะในเพจก็บอกนะอาจารย์
ในเพจ ไม่มีไหมฮะ
มีดิ
มีป่ะ
จิ๊กไปลงแล้ว
อ๋อพี่
ลงตั้งแต่
อ๋อ
จิ๊
กี่โมง
ลง
กลงเหรอ
ลงตั้งเช้าแล้ว
แต่ตอนนี้ถ้าอาจารย์จะไลฟ์สดก็ยังทันนะเพราะว่ามันถึง6
อ๋อลงตั้งแต่เช้าแล้ว
โมงกว่าๆใช่ไหม
ใช
อ๋อใช่เออ
่
โอ้มันไกลอยู่นะใครจะมาได้ล่ะ
ใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะคะอาจารย์ชวนนะอาจารย์ชวนใครมาแถวนี้ก็มาได้เลย
คน พยายามมาได้แล้วคนแถวนี้
นี่ไง6 ชั่วโมงที่แล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยที่เขาถ้าอย่างเงี้ยเวลา 4 โมงแล้ว
ตัว ถูกใจก็ 6,000 กว่าแล้วนะครับอาจารย์
ก็คงจะมีแค่นี้
ค่ะ
เพราะว่าแถวนี้รถไม่ติด
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นที่โล่งกว้าง
อืม
คนควรจะมาเต็มแล้วตั้งแต่4 โมง
ใช่ครับ
นี้แสดงว่ามีคนเท่านี้ อาจจะมีเพิ่มกว่านี้นิดหน่อย
อะไรก็ให้อัดนั่งอัด
ใครอยากมา
นั่งเลย
เราจะไปดูได้
ได้เลยนะใครอยากมาได้เลยน
ว่าที่เขาว่า
โทรเป็นเบอร์มือถือเหรอ
ะ
เย็นๆหน่อย5 โมง
หรือเป็นไลน์
ก็เป็นไปได้นะพี่นะ
แล้วก็
อ๋อ
5 โมงถึง6 โมงอะไรอย่างเงี้ย
ยังมาทันนะคะอาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์ยังไม่ได้บรรยายธรรมใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะ
ถ้ากำหนดการคือ 4 โมง ถึง6 โมง
อะไรนะที่ไหนนะ
แ
บ้านสวน
ฮัลโหลสวัสดี
ต่บอก
ธรรม
ครับ
เจ้าบ้าน
ใช่เบอร์
บ้านสวนธรรม
คือ
ของ
คลองหกค่ะ
add LINE ใช่ไหมครับ
คนไม่เยอะ
บ่าย 3 ถึง
สาธุ 456ครับ S
6 โมงนะ
สามารถที่จะถ่าย
ไอไม่มี S I
รูปกับอาจารย์ได
15 ถึง 16 15 ถึง 18นะ
้ พูดคุยกับอาจารย์ส่วนตัว
แต่ของอาจารย์คือ 16
ครับ SATU 456 ครับ
ได้ส่วนตัวหมายถึงว่า สามารถที่จะพูดคุยได้โดยคนไม่เยอะค่ะวันนี้
แต่งั้นเจ้าภาพเขาประกาศไว้ตอน 3
ชิลๆมาก
SATU 456ครับผม
โมงนี่ 3 โมงไม่มีใครมาเลย
ใครมีโอกาสมาได้เลยนะ
แต่ส่วนใหญ่จะดูไลฟ์สดก็ได้ส่วนใหญ่จะไม่อยากมาก็มาดูไลฟ์สดอะไรอย่าง
ครับผมครับ
วันทำงานด้วย
นี้
มันเป็นวันจันทร์
จะเป็นไปได้
วันนี้อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอาจารย์ก็เลย
แต่มา
ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองค่ะ
เขา add มาแล้วครับอาจารย์
ใช่ค่ะวันนี้อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอะค่ะ
ต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นประมาณ
ก็เลยไม่ได้ประชาสัมพันธ์
เสียดายสถานที่มันบรรยากาศดี
ดีมากค่ะอาจารย์เหมาะ
อาจารย์ไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรียกแขก
แต่ไม่แน่นะอาจารย์
ใช่อาจารย์เรียก
สัก 5 โมงก็ได้เนี่ยอาจารย์มีเวลาตั้งชั่วโมง
อาจารย์อะไร
อาจารย์ลองไลฟ์ไหมอะเรียก
5 โมงก็ได้
ใช่
เออลองไลฟ์แป๊บหนึ่ง
เรียกแขกเรียกแขก
เอาเครื่องอาจารย์นะครับอาจารย์
ใช่ใช่
เอาก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน
ให้อาจารย์ไลฟ์เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาเนื้อมากันเต็มเลย
ได้ได้
จะได้มากันเต็มเต็มอากาศดี
ชั่วโมงหนึ่งเดินทางก็มาถึงก็5 โมงนี้ก็น่าจะพอได้อยู่
ใช่ค่ะ อาจารย์อยากให้ทุกคนมา ได้นะ
แต่พอแดดไม่ค่อยมีแล้วอากาศบรรยากาศ
ของเขาเองก็ยังไม่ถึง100 คนแล้ว
ไม่ถึงครับเพราะว่าเขาตั้งไว้3 โมงด้วยซ้ำนะเขาประกาศไว้3 โมง
อืม
ตามสบายเลยได้ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง
เขาประกาศว่า3 โมงหน้ารถเขา แต่นี่4 โมงยังมองไม่เห็นไม่มี ถ้าเต็มเขาก็น่าจะประมาณ
ที่บ้านสวนธรรมค่ะบ้านสวนธรรม
ต้องให้
รังสิตคลอง6 นะคะลอง search ดูได้นะคะ
พี่เขาผลิตนั้น
มาได้นะคะใครอยู่แถวนี้มาได้นะ
แต่ว่ามันสัก4 โมงครึ่งแดด
อาจารย์น่าจะแสดงธรรมประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ
งั้นถ้าจะไลฟ์ตรงนี้ก็คือสัก 5 โมงกว่าๆก็ยังทัน
บรรยายธรรมต้องมาแสดงธรรมบรรยายธรรมประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ
ชั่วโมง
ใครอยากมาได้เลยตอนนี้
ถ้าอยากนั่งนั่ง
บ้านสวนธรรมนะคะคลอง6ค่ะ
จานน้ำอะไรเปล่า
จานเอาน้ำ
น้ำเปล่า
เปล่า
น้ำเปล่าเขาบอกว่าหยิบตรงนี้ได้เลยนะ
กาแฟอาจารย์
ไม่เอาเย็นไหมจาน
ไม่เอาเย็น
เนี่ยตรงนี้
ไม่เอาเย็นพี่
เอาธรรมดา
เนี่ยตรง
การ
เอาธรรมดา
นี้มีไม่เย็น
คะตรงเนี้ยค่ะ
ใช่มีไม่เย็นหยิบมาทั้งสองขวดก็ได้พี่
ต้องแนวนอนเนาะ โอเค
สามคนนะหมายเลขสามคน เป็นเหมือน
คู่กรณี
ได้ความรู้เรื่อง
อาจารย์ไม่เป็นคู่กรณีกับใครทั้งนั้นนะเขามาเป็นคู่กับอาจารย์เองอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับพระท่านเนาะอาจารย์แค่พูดตามอรรถตามธรรมปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าตำหนิติติงไปตามธรรมไม่ได้ไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกับท่านอย่างเงี้ยส่วนที่ท่านทำร้ายเนี่ยเหตุมันเกิดจากการที่วันนั้นเนี่ยอาจารย์ออกจากรายการมาพร้อมกับท่านแต่อาจารย์เนี่ยออกมาสัมภาษณ์ข้างนอกก่อนเมื่อสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เดินทางกลับเลยส่วนท่านเนี่ยสัมภาษณ์ต่อท้ายจากอาจารย์อาจารย์ก็มาทราบทีหลังหลังจากที่อาจารย์กลับมาจากบรรยายธรรมอีกที่หนึ่งตอนกลางคืนแล้วว่าท่านโดนทำร้ายอย่างเงี้ยซึ่งไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะมีเกิดขึ้นในสังคมเราโดยเฉพาะในเรื่องของการทำร้ายพระอย่างเงี้ยเพราะว่าความเห็นต่างความไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นไอ้เหตุแบบนี้อาจารย์ไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ไปทำร้ายท่านอย่างเงี้ย
พี่การ
ก็อันนั้นมันเป็นความคิดท่านเนาะทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะคิดไปในทางไหนยังไงคิดอะไรมันคิดได้เท่านั้นแต่คำถามคือเราไม่สามารถรู้หลักสัจจะความจริงได้เราไม่สามารถรู้ความจริงจริงๆคืออะไรดังนั้นก็มันเป็นผลของการกระทำด้วยส่วนหนึ่งเลยเนี่ยและส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่คนหนึ่งเนี่ยไปทำผิดเพราะว่าไม่พอใจในสิ่งที่ท่านพูดเพราะฉะนั้นมันเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดการไม่ชอบกันไม่พอใจกันมันเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันอย่างเงี้ยเพราะมันเกิดจากต้นเหตุที่
อาจารย์กำลัง
ท่านไปพูดพาดพิงถึงคนอื่นเยอะ
อัดรายการ
ไปยกคนนั้นมาหลวงพี่น้ำฝนเอ่ย คุณอะไรอ่ะหลายอย่างหลายคนคุณอี้แทนคุณอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้แฟนคลับเขาไม่พอใจคือมาพูดถึงอาจารย์ในทางที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แฟนคลับเขาไม่พอใจทีนี้เราไม่สามารถที่จะไปบังคับทุกคนได้ให้ทุกคนเนี่ยเป็นไปตามความพอใจหรืออย่างอาจารย์สอนลูกศิษย์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไม่สามารถบังคับลูกศิษย์ ทุกคนได้เหมือน